รายงานผลการพัฒนาตนเองตามข้อตกลงหรือ PA ของนายชวลิต วรรณดี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนท่าสว่างวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ข้อมูลของผู้รับการประเมิน ผู้รับการประเมิน นายชวลิต วรรณดี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าสว่างวิทยา ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ด้านผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA หนึ่ง ภาระงาน นายชวลิต วรรณดี ได้พัฒนางานตามข้อตกลงตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยมีภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ ด้านการบริหารงานชุมชน และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ซึ่งเป็นไปตามที่กคส.กำหนด สอง ด้านการปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง ได้ปฏิบัติหน้าที่บริหารวิชาการและเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยได้พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามแนวทาง Active Learning มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาการนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ได้ดำเนินการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา นอกจากนี้จะมีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สองจุดสอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยได้บริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนโดยโครงการและกิจกรรมที่หลากหลาย ได้มีการพัฒนาจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ สองจุดสาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้กำหนดนโยบายกลยุทธ์ด้านนวัตกรรมการบริหารมาใช้ยกระดับคุณภาพการบริหาร รวมทั้งบริหารการเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ สองจุดสี่ ด้านการบริหารงานชุมชน ได้สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้และจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายกำหนดให้ชุมชนและหน่วยงานภายนอกมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สองจุดห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้ศึกษา อบรม พัฒนาตนเอง และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมทั้งศึกษาดูงาน เพื่อนำองค์ความรู้มาพัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่เสมอ ทั้งในและนอกเวลาราชการ นอกจากนี้ยังเผยแพร่แนวคิดและวิธีการที่เป็นเลิศด้านการบริหารสถานศึกษากับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ
ส่วนที่สอง ผลลัพธ์ด้านการพัฒนาที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบ การบริหารสถานศึกษาปลอดภัย ด้วยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ของโรงเรียนท่าสว่างวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์
สภาพปัญหาและความเป็นมา ด้วยสภาพปัจจุบัน นักเรียนมีความเสี่ยงต่อความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษาค่อนข้างสูงขึ้น อันเนื่องจากอิทธิพลของสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป เช่น ความไม่ปลอดภัยจากการเดินทางไปกลับโรงเรียน ปัญหาสิ่งเสพติด ปัญหาครอบครัว ปัญหาการทะเลาะวิวาท ปัญหาการก่ออาชญากรรม ปัญหาความเสื่อมโทรมจากอาคารสถานที่และระบบสาธารณูปโภคในสถานศึกษา ปัญหาจากสื่อโซเชียลมีเดีย รวมถึงปัญหาจากสภาวะทางอารมณ์ จากสภาพปัญหาดังกล่าว โรงเรียนท่าสว่างวิทยาจึงกำหนดโครงการพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษาปลอดภัย โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อให้โรงเรียนมีรูปแบบและแนวทางรักษาความปลอดภัยให้แก่นักเรียนในสถานศึกษา สอง เพื่อเสริมสร้างและรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ สาม เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการปกป้องและคุ้มครองความปลอดภัย สี่ เพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายตระหนักในการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา วิธีดำเนินการ
การบริหารสถานศึกษาปลอดภัย ด้วยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ของโรงเรียนท่าสว่างวิทยา
ใช้กระบวนการทำงานตามหลัก พี ดี ซี เอ ประกอบไปด้วย การประชุมวางแผน การกำหนดมาตรการร่วมกัน การแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ การดำเนินงานตามมาตรการและข้อปฏิบัติที่กำหนด การนิเทศกำกับติดตาม และการประเมินผล ปรับปรุงแก้ไข ผลลัพธ์จากการดำเนินโครงการ หนึ่ง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นักเรียนทุกคนในโรงเรียนท่าสว่างวิทยา ร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการคุ้มครองดูแลความปลอดภัย หนึ่งจุดสอง ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน ร้อยละหนึ่งร้อยมีแนวทางในการป้องกันและรักษาความปลอดภัยนักเรียน หนึ่งจุดสาม เครือข่ายหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตามกลุ่มเป้าหมายที่กำหนด ร้อยละหนึ่งร้อยมีส่วนร่วมในการดูแลความปลอดภัยให้แก่นักเรียน สอง ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนท่าสว่างวิทยาทุกคน มีความสุขกายสบายใจ รู้สึกปลอดภัย มีความสุขในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และดำเนินชีวิตอยู่ในสถานศึกษา ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ